กับสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิไปปากซองเนาะพี่น้อง ไปปากซองกับเมียจ่อยพี่น้องเอ้ย มาเข้ามาบ้านในเอาเจยเนาะ มาเจอยูทูบเบอร์อีก
สบายดีพี่น้อง
บ่าวดาวบ้านนาพี่น้อง
กำลังถ่ายหนังสั่นเตรียมต่อเตรียมตัวรับส้ม
เออเตี้ย
เตรียมตัวรับส้มได้ประมาณบ่ฮู้สิปล่อยมือใด
เออ
เป็นหนังสั่น
ที่ซ่องไผที่ซ่องไผ
ซ่องเขาเองบ่าวดาวบ้านนาเตรียม
เออที่ซ่องบ่าวดาวบ้านนาเด้อพี่น้อง
เขาไปเบิ่งพี่น้อง
อย่าลืมเข้าไป
รับรองความฮาแน่นอนมี
อย่าลืมเข้าไปติดตามไอ้
ความฮา
เบิ่งหนังสั้นเพิ่นทั้งบ่าวดาวบ้านนาหนังนี่เป็นแบบใดเนื้อหาเป็นแบบใดตลกบ่
มหาโจรใจบุญ
เออ มหาโจรใจบุญ
เดี๋ยวบอกเกิน
บ่เกินมื้อนี้หรือมื้ออื่นก็อาจสิปล่อยลงได้
เออบ่เกินมื้อนี้มื้ออื่นเนาะ
เพราะว่าการตัดต่อมันก็ยากเติบ
แสดงมาครึ่งหนึ่งแล้ว
เออ
ได้ครึ่งแล้ว
ไออย่าบอกนะไอ้ที่ถีบกันลงน้ำห้วยนะแม่นบ่นะ
อ๋อนะแค่หยอกกัน
เออหยอกกัน
ยอกันนะ
ไป
บ่อะไรบ่แม่นอะไรนะ
ผากแม่ครับ
เอาสบายดีเนาะนี่
สบายดีเนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อเออ
ฝากซ่องหน่อยเด้อ
<laughs> เว้า
ฝากซ่องซื้อซ่องอะไร
ซื้อซ่องเบานินเนาะ
เอออย่า
ฝากไปกดติดตามกดไลค์
ได้ก็อย่าลืมติดตามบ่าวเทิร์นนำเนาะพี่น้องซื้อซ่องบ่าวเทิร์นฝั่งลาวเนาะพี่น้อง
นะเด้อ กด Subscribe
เอออย่าเว้าสนกันติเว้าทีละคน ไอ้จังได๋ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ ไอ้บ่าวนินจานี่เด้อพี่น้องซื
ซื้อซ่องเบานิ่น
อช่องบ่าวนินเนาะ
เข้าไปกด Subscribe นะ
ชื่อช่องบ่าวนินอ
ภาษาไทย
ย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด
ภาษาไทย
Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นลูกลุงของกัปตันเนาะเป็นนี่แหละคันในนามก็เป็นอ้ายของกัปตันเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังได๋ก็อยากให้เข้าไปให้กำลังใจ น้องนินจาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเป็นแบบว่าก็เป็นรุ่นน้องแหละแต่ในนามก็เป็นรุ่นอ้ายเนาะเป็นลูกลุง ก็อยากให้พี่น้องเข้าไปกดติดตามให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ไปรับชมผลงานเพิ่นได้
แล้วก็ รับชมผลงานเพิ่นได้บ่าวนินจาเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง
เฮ็ดออกมาเรื่อยๆดอกกูมือ
เฮ็ดเกี่ยวกับหยัง
ก็เกี่ยวกับอินดี้นี่แหละ
มันบ้านนะเนาะ
เกี่ยวกับไอ้บ้านๆเนาะพี่น้องเนาะถือกีตาร์ร้องเพลง
<laughs> เปิดกีตาร์รอ
ทีมงานเพิ่นก็บ่าวเทินแล้วก็ บ่าวดาวบ้านนาเนาะเพิ่นเป็นเพื่อนกันบ่าวคินินกับบ่าวดาวบ้านนา
รุ่นเดียวกัน
ผู้หนึ่งก็ยังขาดเนาะผู้หนึ่งก็ได้ยังเฮียน
รุ่นเดียวกัน ตอนนี้เรากำลังสิไปปากซองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิไปปากซองแล้ว
กำลังถ่ายหนังอยู่
กับบ่าวเทิน
กำลังถ่ายหนังอยู่
กำลังถ่ายหนังเทินว่างบ่
อ่ะว่า
ไปปากซอง
แล้วข่อยมาถ่ายเทปมาพอดีมาพอดีมาจัง
เออ และไปลงทะเบียนซิมก่อนพี่น้องแล้วก็สิไปอันนั้นเลย ตอนนี้เมียเขากำลังนั่งง้อยอยู่
ทะเบียนซิมแต่บ่ไปหลายคนก็ได้ไปคนเดียวก็ได้แต่ว่าเอา
สบายดีพี่น้อง นี่ก็มาฮอดศูนย์ยูนิเทลแล้วเนาะแต่พนักงานเพิ่นพักเที่ยงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยอันนี้เขาสิว่าบ้านนอก เบิ่ง เอาออกให้เมียก่อน
เอาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเขาสิว่า อิหยังยังบ่มาฮอดยังบ่ถอดออกพี่น้อง ใส่ก็บ่เป็นเด้นี่ตอนมานี่ ผัวได้ใส่ให้ แล้วก็ถอดก็บ่เป็นอีกถอดให้คือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาหาศูนย์ยูนิฟิลเปิดเนาะเฮาขอสิไปลงทะเบียน
ลงทะเบียนพี่น้องมาลงทะเบียนมื้อนี้
เดี๋ยวสิหลังจากลงทะเบียนแล้วเฮาก็สิไปเลาะตลาดเนาะพี่น้องซื้อแนวกินเมื่อกินฉลองกันพี่น้องฉลองแบบว่ามีอ้ายหักเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้1,000 บาทเพิ่นฝากเงินมาให้1,000 บาทก็เพิ่นให้มาซื้ออยู่ซื้อกินกับญาติพี่น้องแล้วก็กับสาวจอยนำเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
เฮาก็สิซื้อเบิด1,000 บาทมื้อนี้ถ้าบ่พอเฮาก็สิเพิ่มใส่พี่น้อง
<laughs> บ่พอเพิ่มใส่บ่
เออเมื่อคืนนี่เป็นจังได๋เมื่อคืนนี่เฮ้อผู้นี้รอว่าซั่น
อ่ะ บ่ได้รอซะโอ้ย
เออ เมื่อคืนนี่ไปอาจึกอาจึกเข้ามาเลยเนาะ
ไอ้ก็แพงนะซะ
เฮ้อ
ไอ้แพงนะซะ
เมื่อคืนนี้ไปอาจึกอาจึกเข้ามาเพิ่นว่าเรามาสุดทางพี่น้องเออมันใส่
เออ แม่นแม่นเห็นไอ้แพงนั่นอื้อน้ำลายเอื้อกว่า
เออจอยเอ้ยหลายใจค่ะ
<laughs>
หน้าตาดีเนาะ
หน้าตาดีเนาะอีกแล้วได้ย่างเข้าตลาดเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ย่างเข้ามารอเบิ่งว่าสิมีหยังแหน่เนาะมาฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นสิซื้อหยังแหน่เนาะพี่น้องมากินเนาะมื้อ บ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นสิซื้อหยังเนาะมื้อนี้มาเบิ่งกันนำกันเนาะว่าสิมีหยังแหน่ว่าซื้อหยังแหน่
แก้วมังกรให้นะเจ้โลเท่าไหร่ล่ะมาพี่จอย
เพิ่นมัวแต่อยากคาบทางนี้อยู่เพิ่นก็ได้
เออโล15เอายังมาผักแม่ฮะ
เราไปซื้อแล้ว
บอซื้อแนวมาผักเราดำ
อืม
บ่แม่นว่ากินเจ้าของเลยสิแล้ว
เออซื้อมาฝากแล้วนั่นน่ะ
เอายัง
เอาแหน่มีแอปเปิ้ลหรือว่าเกี้ยงอิหยังก็ได้ได้เลย
เอาแอปเปิลเนาะ เอาแอปเปิลโลหนึ่งซื้อมาผากไอ้
แม่เฒ่า
แม่ของเมียเนาะพี่น้องเนาะ
แม่เฒ่าแม่เฒ่าว่าซั่นนะ
เออซื้อมาผากแม่เฒ่าโลหนึ่ง
จากความปนันแล้วก็เป็นสาวจังฟอง
เออ
โอ้ยใหญ่เป็นลูกเคยเด้มันจะเด็กของ
อ้าวบ่แม่นสิมากินแต่เจ้าของบัดแม่บ่ได้กินบ่ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ
15เป็น30จะไปแซนกันกันนะ มักส่งบุกอยากว่าผู้สาว
ฮะ
แอล
จะลืมเงินทอนบ่ ขาสแอลน่ะจะลืมเงินทอนบ่
แอลอย่าเอาใบยังให้เขา ขาแอลเจ้านี่เขาถามอยู่ตรงนั้น
เออ ใบ50อย่าลืมเงินทอน
แอลไลน์ไปได้ป่ะ
เดี๋ยวเข้าหาพัน
แน่ ไปเอาบ่เอา
เอาไปเอาแล้วจะลืมขาสแอล
ทอน70ไปทอนจ้ะ
เดี๋ยวกลับไปเอา
เอาเงินทอนนี่
เดี๋ยวฝากไว้นี่
ไอ้กลับไปเอารถในห้องถ่าย
นี่ได้ช่อยได้
นี่
คุณซอย นี่กุ้งปลาหมึกเบิดว่าซั่น
กุ้งก็เอา เอาสิไปซื้อใส่ปลาหมึกบัดนี้
ปลาหมึกปลาหมึกข้างบนก็ได้
เออ โลใส่กุ้ง โล75เอาสอง
เอาเขาเป็นคือบ่คือไปเบิ่งห่านมาก่อนโลน
หืม
เขาคือบ่ไปเบิ่งห่านมาก่อนคือจะว่าโลหนึ่ง70,000นั่น
ขึ้นราคาเลย
เออเป็นราคา
ฮะ ตอนมาซื้อกับสาวบอยที่มีแต่ตัวใหญ่เนาะ
นี่ก็ใหญ่กัน
เดี๋ยวขอยไปเบิ่งร้านใหม่ก่อน เดี๋ยวสิกลับมาซื้อเอาครับมันผม
คือซอยคนนี้
ไป
ก็ได้เก่า
ร้านได้เถิน
ร้านนี้เด้ ร้านเจ๊อิหยังเกาะ เจ๊อิหยังเกาะหมูเจ้าน่ะเจ๊ริวเออเออ
ปลาหมึกนี่กัน ยังจ้ะ มี
ซื้อกุ้งซื้อกุ้ง
เอาเนี่ยละเท่าใดเนี่ยละเท่าใด 175
ใหญ่อยู่
ใหญ่แล้วบ่อยากว่านี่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  งามกระดอกมีหลายมีหลายบ่ต้องเสียใจเอาจากโล
เอากุ้งซอง
เอากุ้งซองปลาหมึกซอง เด้เบิ่งเอานี่
มาซื้อเนาะพี่น้อง
พี่
อ่ะจอยกลับไปเลือก
นี่เอามาซื้อกุ้งแล้วก็หมึกไปกินกับเมียแล้วก็ข้าวเถาแม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ก็มีโอ้หมึก
เอานี่อยากแบบนี้ แบบนี้แซ่บใจเอาแบบนี้ก็ได้ใช่เอา2 โลแบบนี้
คือท่านไปกระแซบเนาะมัวเลย
ไม่คนเลยแหงมาหล่น3 โล
แสนกีบไปเลยนั่น
3 โล
แบบแก้วมันก็มีได้ล่ะเอาบ่แก้ว
เอา2 โลแหละ เงินข่อยสิบ่พอว่าจังดอกข่อยสิได้เป็นหนี้เจ้า
เออ คันเอาเบิดนี่ละกะแสนกีบทั้งแก้วให้เลย
เอาเพาะแจวมันดิ
เออคันเอาเบิดนี่นะให้แก้วพุกหนึ่ง
บ่พอเนาะบ่พอดอก
อันนี้ละแสนหาอันนี้นะ
อย่ามันบ่พอดอก เอาแต่2 โลพอดอก
แจวมันชุดเดียว แถมไปเลยนี่ชุดเดียว
อันนี้เซ็ตนี่ก็แถมไปเลย
พอบ่
จอยเอาแบบใด
อันนี้โล50อันนี้นี่ตัวนี้ อันนี้มันได้กินกันหลายคน
แซ่บกันเนาะ
แต่อีตามมาผู้มาก
ย่างเอาไปซอยแล้วก็มักย่างเนาะ
แซ่บตัวนี้บ่
อันมันขึ้นกับผู้มักไหน
โลสำคัญบ่
บ่ตัวนี้50
ตัวนี้แพงกว่ามันแพงจอย
เออนี่นะนี่แซมกีบแถมแก้วนี่นะ
หามักตัวน้อยมากกว่า
เออมา
ตัวน้อยนี่แซ่บตัวนี้แซ่บเขามักกว่า
ตัวนี้มันเป็นพวกพัดพวก
เอา
มัน
อาชีพก็เอา2 โล
เออเอา
เอา2 โลกับ100,000แถมน้ำจิ้มแต่ว่า
เออได้
น้ำจิ้มนั่น110,000มันต้นนี้เอาอยู่บ่แหละ
นี่บ่เอาแล้วเนาะ
เออไป
นี่ก็ซื้อกุ้งซื้อมื้อซอยเลย
ไป ไปตัวนั้นน่ะไป
เอาไปไหว้ตัวนี้เอาไปไหว้
เออตัวนั้นน่ะกลับคืนกลับคืนบ้านเฮานะ
เออได้บ่เป็นหยัง
มันใหญ่โพดเนาะ
ธรรมดา
มันใหญ่มันเนื้อเหนียวเนื้อเหนียว
มันใหญ่มันรวมโตงเตียงพี่น้อง
มาตวงลง
ไปหัวห้วยย่านมัน ทางกลางมันไข่ห้ำหมดแล้ว
เขาซื้อเกินงบเนาะพี่น้องเนาะแต่กัปตันสิตื่มเงินใส่
เอาไป2 โล
นี่แหละย่างกระแซบย่างกระแซบตัวนี้
เอออัดน้ำแข็งให้น้ำ
อัดอยู่แล้วมันจะบ่น่ะ2 โลกับหนึ่ง
มันนักน้ำพี่
150,000 260,000พอดีขาโตของวัดนี้น่ะ
260,000
ว้า
จ้าพันบาททอดขึ้น
เงินกับบ่พ่อพี่น้อง
พอจกใส่ เอาจ่ายไปนี่เบิร์ด
ทอน50,000นี่เงินเกินเลยนี่310,000ขาย
ได้หลาย
ใจละลายกูจัก
แถมอยู่น้ำจิ้มนะแถมอยู่น้ำจิ้มเออขอบใจขอบใจ
ยังมาโหลดบัตรนี้
ตะกี้ต้นลิ้วอยู่ห้านไหน
เด้ห่านนี่ ห่านนี่เด้นี่เท่านี้
เออห้านขายหมูนี่
แม่น
เออตะกี้เคยมาเอาอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮากะมีมือบีกุ้งกะสีเสือคอขาดนะพี่น้อง
เสื้อข้อขาดเสื้อห้องไห้
ไปเอาแม่คนละจอก
ฮะ
มาคนละจอก
บอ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 เอากะ
มือเด็ดนะพี่น้อง
ได้เมนูนี้มาย่าง
พวกนี้มันต้องแบบรุ่นนวดเลย
โอเคพี่น้องก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ออกมาจนหอนนอกพี่น้อง
จักพัน
2,000 กีบ 2,000 กีบพี่น้อง อ่ะพี่น้อง กลับบ้านกันเลยพี่น้อง
อันนี้ก็ อันนี้เฮาสิซื้อเมือ เฮาซื้อมาฝากบ่าวฝั่งลาวเนาะพี่น้อง เป็นแก้วมังกร อันนั้นเมือฝากแม่สาวจ่อย แอปเปิ้ล ถ่ายเอาอยู่
ไป เอามาฝากแม่สาวจ่อยพี่น้อง เป็นหมากแอปเปิ้ลเนาะพี่น้อง อันนี้มาฝากบ่าวฝั่งลาวเนาะพี่น้อง
โอเคพี่น้อง มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเนาะ คนที่สิมากินกุ้งกินหมึกก็มีแต่ญาติพี่น้องเฮาเนาะ เริ่มมาแล้ว
คนมารอกิน
มาฮอดแล้วดีใจว่าซั่นพี่น้อง ดนๆ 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 จั่งได้กินเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ดนๆ
ลักบายเขาไปนำบ่
ดนๆ จั่งได้กินเทื่อ นานๆ จั่งได้กินเทื่อพี่น้อง กุ้งหมึก ไอ้ กะเกินงบเนาะ กัปตันซื้อกะบ่เป็นหยัง กัปตันกะตื่มเงินใส่เนาะ บ่เป็นหยัง เพราะว่ากัปตันกะอยากคือกันเนาะ ไอ้ เฮากะ มื้อคืนนี้สาวจ่อยเพิ่นกะไปมีผู้บ่าวใหม่พี่น้อง
ไปทางใดเฮ้ย เมื่อคืนนี่นะ ว่าแล้วกะสิสัมภาษณ์
ผู้บ่าวนาหัวคำเนาะพี่น้องเนาะ เอารูปมาให้เบิ่งอีก ว่าเพิ่นว่าไปได้เชือดเขาแหละเพิ่นว่า มื้อคืนนี้
แม่นหยังอันคือโพดโพแท้
เพิ่น
พ่อชวนไอ้กับว่าคิวอันสาวจ่อยเฮาบ่ว่างว่าซั่น
เพื่อสิชวนไปได้นี่เท่าใดมื้อ
ไอ้กับเพิ่นก็อยากโกรธอีกได้ เมื่อวานนี่สิชวนไปทำบุญ เพิ่นฮ้ายอึ้งตึงอึ้งตึง
ฮ้ายเมียจ่อยว่านนี่
สิชวนไปทำบุญจักแล่นไปตายทางใดเพิ่นว่า
เว้ากันแหละ สิไปบ่แล้ว เพราะว่าบ่ไป
บ่แม่น เมียกะให้ไปนำกะไปยากไปซ่า กูสิบ่ไปหาแหละ คันแม่นเพิ่นฮ้าย ฮ้ายเมีย ฮ้ายกว่าเพิ่นเด้อ
ป้าเมาแล้วบ่ต้องฮ้ายเมียดอก ของเมียมีคิว เฮ้ย เป็นหยังบ่อัน
โอ้ย อยากเตะคิวเด้
<laughs> เมียคนงามบ่อึดแต่ผู้จ้างคิวเอ้ย
ไปไปไป ไปติดเตา มา มา ไปติดเตา
มาเมื่อยๆ กะให้มันเซาฮ้อนก่อน
ไผพันให้คนอยู่เฮือนนี่แหละไปติดเตา พันสิให้ไผไปติดเตาน่ะ
แล้วบอกเมียมึงให้มันเซาฮ้อนเซาเมื่อย
โอ้ย ก็คนอยู่บ้านนี่แหละไปติดเตาเนาะ
บ่ไปติดเตาน่ะ
ป้าเมาอีหยังนี่เด้
ใส่ป้าเมาเหรอ
เดี๋ยวสิพาไปตามหา
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ป้าเมากำลังดังเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปตามหาสามี
ป้าเมากำลังดัง
ตอนนี้ป้าเมากำลังดัง กำลังฮอต กำลังฮิตพี่น้อง
โอ้ย สบายดีพี่น้อง กำลังดัง
กำลังดังเด้อพี่น้องตอนนี้
เดี๋ยวเอากิน
กำลังดังเนาะ กำลังดัง กำลังสินึ่งเนาะพี่น้อง
ดังไฟสิย่างกุ้ง
กำลังดัง กำลังสิย่างกุ้งพี่น้อง ย่างกุ้งย่างหมึกกินนี่แหละ บ่แม่นว่าดังแนว บ่แม่นว่าดังหยังเด้พี่น้อง กำลังดัง กำลังสิย่างกุ้ง <laughs> กำลังสิดังไฟพี่น้อง
ดังแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ดังเรียบร้อย รอติดพี่น้อง รอเตาติด เฮายกออกมานอกเดิ่นเลยโลด
ใช้เอาวางได้
บ่องมันห่ม เดี๋ยวนี้นี่ กินในเตียงนี่เนาะ
เออ แม่น
มันจั่งสะอาดดี
เดี๋ยวป้าอัน
ยายเงิง
สบายดีพี่น้อง
ยายเงิง น้องแคท
รอบสองแล้วได้นะพี่น้องเอ้ย
เออ รอบสองแล้วมันยังบ่ได้นาทีเนาะเออ
โพดโพ
<laughs> ไอ
รอบสอง รอบสองแล้วสบายดีนี่นะ
เฮาก็ มาจากปากซองพี่น้องไปลงทะเบียนกับลงทะเบียนฟรีพี่น้องเอ้ย
จอย เอ้ากระลงทะเบียนอยู่ไสสิ
น้องแคทเจ้าอย่านั่งงะเลยเด้อ
งะรู้แล้ว สิเป็นหยังงะกะ
มื้อนี้มีแต่หน้าใหญ่ๆเนาะมาโฮมกันนี่
หนาใหญ่ๆเต็มกล้องพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยจอย มื้อแลงกินเบียร์เมาอย่าปั๊มเฮาเด้อ
สบายดีพี่น้องรับสองพี่น้อง
อย่าไปอย่าไปเฮ็ดคือมื้อคืนนี่ได้ไปเฮ็ดแต่เขาน่ะ
รอบสองหรือรอบสาม
รับสองค่ะ
เออ
หัว
เป็นแนวใดมื้อคืนนี่
หัวคำตายคลองตายค่ะ
เออ
บอกคำตันของตายค่ะ
เออ ตายอีหลีบ่
ตายไง
จะลงไปสองคลิปได้หอดพัน
บ่จอย
ตายค่ะ
ตายแท้ติ
แม่
อืม โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ
ขอสมกับพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องสบายดีสบายดี ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนเฮาย่างเฮากินเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย 5 ชั่วโมง6
สบายดีเด้อ
ชั่วโมง